สวัสดีจ้า มาจ้าข้าวคั่วน้ำฝนมื้อนี้ฝนซุปบะเขือกิน ซุปบะเขืออันนี้พริกฝนคั่วไว้แล้ว กับหอม ใส่หอมพร้อมจ้ะมันจะได้อร่อยขึ้นนะจ๊ะแล้วก็เดี๋ยวทอดหมู หมูทอด ฝนนึ่งข้าวเหนียวไว้จ้ะสุกแล้วจ้ะ เดี๋ยวคนใส่เขากันใส่ในหวดเลยจ้ะ <laughs> มันบ่มีโบมนะ ใส่ง่ายๆเลยจ้ะ กลิ้งไปกลิ้งมาในหวดนี่แหละ ใส่อ่าข้าวนี่เพื่ออะไรเตเพื่อให้ไอความร้อนมันออกไปสักหน่อยจ้ะ เพราะว่าถ้าเกิดเราเอาไปใส่กล่องใส่ถุงหรือว่าใส่อ่าตลับข้าวจั่งซี้นะจ๊ะ เดี๋ยวไอความร้อนมันจะออกมา มันจะเป็นน้ำแล้วน้ำจะทำให้ข้าวแฉะนะ ก็เลยแบบให้ไอมันออกจากหน่อยนึงจ้ะตำพริกเสร็จแล้วก็ตามด้วยมะเขือจ้ะใส่ลงไปเลย เขือต้ม แล้วก็ตำให้แหลกจ้ะ ผงนัวจ้ะปรุงรสได้ผงนัว น้ำปลาร้าจ้ะกะเอานะ ต้นหอมลงไปเลยจ้ะตำเที่ยเดียวสวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนจ้ามันเฮ็ดเสร็จแล้วจ้ะซุปบะเขือของฝนแล้วก็เป็นหมูทอดจ้ะ อ่า หมูกรอบ หมูสามชั้นทอดกรอบอะจ้ะ กรอบบ่บุฝนมันได้ซิมอยู่แต่เบิ่งทรงมันสิกรอบอยู่ เดี๋ยวก็เบิ่งใกล้ๆจ้ะ น่ากินมากเลยนะ นั่น มาจ้ะ กินข้าวน้ำฝน มื้อนี้ฝนได้ข้าวเหนียวนะ ฝนนึ่งข้าวเหนียว นึ่งข้าวเหนียวเองแล้วก็ซุปบะเขือ น่ากินมากเลยค่ะ มากินข้าวด้วยกัน เอามีแต่ผัก <laughs> ข้าวอยู่ใส่ข้าวเหนียวนึ่งเองจ้ะ มันขอยัดโจกกัน เราจะกินข้าวฝน ลดความอ้วน <laughs> ลดความอ้วนแนวใด ลดความอ้วนแนวใดคือกินข้าวเหนียว กินได้จ้ะ มาผมขอยัดคุยกัน คุยกับซุปมะเขือนี่อืมแซ่บจ้ะปกติฝนบ่ค่อยกินนะซุปมะเขือ มันคันแข้ว <laughs> หมู หมูกรอบ ตักมันขึ้นมาอืมอืม อันนี้พริกหวานจ้ะ กรอบดี วิธีการคุยที่ถูกต้องต้องเอานิ้วโป้งนะจ๊ะนิ้วโป้งเหน็บๆนิดนึง ผู้ใดใส่บ่เป็นก็ซ้อนตักเลย อืม ขออนุญาตม้วนผัก อืม เพิ่นเอิ้นลาวผักนะแต่ว่ามันม้วนคันม้วนก็ต้องม้วนดีๆ ลาวผักยัดใส่ปาก คุยคำใหญ่ๆกัน อุ้ย แจ่วฝนย่อย ถ้ามันได้แซ่บแล้วมันก็สิบอกว่า พรุ่งนี้ค่อยลด มันสิลดได้จั่งใดเราจะหมูสามชั้นกับข้าวเหนียวมันบ่แม่นหรอก อืม ใครจะอดใจได้ ผักสลัดอ่อนดีๆจ้ะ โทษจ้ะเสียงดังกันปะลืมจ้ะลืมปิด ปิดแล้วเบาหูขึ้นเลยมันวะ <laughs> สบายหูเลย หมูมันๆคุย ตามด้วยผักกรอบๆ ข้าวเหนียว มาเด้อจ้า มันญาติฝนกินข้าวเหนียวเนี่ย ฝนจกผู้เดียวเบิดกองแท้ฝนแต่ฝนหนึ่งบ่หลายจ้ะจ้ะบ่หลายก็หลายอยู่เพิ่นประมาณนี้กินได้สองคนน่ะ แต่มันจะกินแซ่บอันนี้ฝนว่าฝนนี่กินคนเดียวเบิดก็เลยบ่ ขออนุญาตดูดน้ำกัน อืม มื้อนี้ฝนได้น้ำเปล่าจ้ะ น้ำเปล่าก็ชื่นใจ อย่างหน่อยก็ไม่กินน้ำหวานสักอย่างนะจ๊ะกินน้ำหวานซุปซุมื้อไร น้องแห้งแซวอยู่ว่าป่านชบาแก้วว่าซ่าน กรอบ จะมันเข้ากันคักอีหลีจ้ะ ทอดหมู กับอ่าซุปหน่อไม้เนี่ยเอ้ย ฝนซุปหน่อไม้แต่หึงซุปบะเขือ ตกอีกแล้ว ยำปัง อืม มาจ้ามา คันบ่ซอยฝนกินเนี่ยฝนว่า หมูทอดสองชิ้นเนี่ยมันต้องอยู่ในท้องฝนเบิดแน่นอนเลย <laughs> อืม มันอร่อยมากเลย ฝนต้มแป๊บเดียวนะจ๊ะต้มน่าจะแค่หานาทีมั้ง ต้มเอาแค่สุก เขาออกมา เหยียบเกียร์ จนมันบ้านนอกค่ะมันจะเอิ้นเหยียบเกียร์ โรยเกลือจักหน่อยจ้ะ ผสมผสม แล้วก็ทอด มันจะนัวพอดี อร่อยมากเลย วางหมูสามชั้นหมู หมูกรอบบลงอีเดะ ฝน หนักหกสิบสองย่างหกมันเกือบหกสิบสามไปจ้ะเอิ้นหกสิบสามท่าน เวลามันลดลงมามันจะดีจ้ะมันลดหลาย ถ้าเบิ่งฝนสั่ง อีกสิบวันข้างหน้าเราจะชั่งน้ำหนักกันนะ เขาเบิ่งว่าฝนกินแบบเสียฝนสิลดบ่นะจ๊ะ ทั้งกินทั้งแซ่บเพื่อจังดึกลงสั่ง บกเอาบกเอา อืม แล้วฝนขออนุญาตไปก่อนจ้ะ เอาแค่อิ่มนะ ห้ามกินหมด หมดได้เป็นบางอย่างแต่ว่าข้าวเหนียวกับหมูสามชั้นเนี่ยบ่สมควรที่สิเบิดจ้ะ ถ้าเป็นส้มตำ เป็นก๋วยเตี๋ยวจั่งซี้นะหมดได้แต่ว่าเป็น ข้าวเหนียวกับหมูทอดเนี่ย บ่ควรสิกินมันเบิดงั้นแย่จ้ะแย่แท้ มันจะแซ่บให้เนาะ มันๆนะหรอคุยแล้วซุปมะเขือหมูทอดมันๆ อุ้ยคุยกับซุปมะเขือ นี่ได้ผักหวานๆกรอบๆ อืม ข้าวเหนียวนุ่มๆ น้ำ เย็นๆ เดี๋ยวฝนมาใหม่คลิปหน้าจ้ะคลิปนี้ไปแล้วขอบคุณหลายๆจ้า ขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ แซ่บจ้ะซุปมะเขือ แซ่บๆเลย คุยได้แค่บ่ถึงครึ่ง มันมีหมูทอดมา มาใส่ <laughs> ไปแล้วค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย อยากกินอีก